ไปจะพาไปดูไข่ขาวบุกงาน cat party ที่เดอะมอลล์บางกะปิโอ้โห ไปถึงก็สับกันตีนแตกเลยจะสายแล้วจะสายแล้ว สายเพราะอะไรสายเพราะกูขี้แตกเนี่ยแหละและแล้วไข่ขาวลูกแม่ก็ถึงงานจนได้ นี่แล้วมึงดู FC ที่มาหามันโอ้โหมึงเยอะมากกูจะช็อกตายคาเวทีนี้พอไปถึงงานก็โอ้โห แก้ผ้ากันกลางเวทีไปเลยโชว์ FC กระโปรงหลุดหมดกูสาแต่งตัวไปให้สวยๆนี่มีเล่นกิจกรรมกันด้วยนะผู้โชคดีจะได้รูปอีไข่ขาวกับอีหวานไปส่วนสามท่านนี้อีดอกดวงตกได้รูปกูกับพ่ออีไข่ขาว แล้วกูกับแฟนคลับก็ไม่ลืมที่จะเล่น signature ของช่องนั่นก็คือการทำ ระหว่างที่เขาแจกของรางวัลกันอีไข่ขาวมึงดูนะเนี่ยหายเข้าไปในรถไฟอีดอกโดนรถไฟแดกไปแล้ว แล้วตัวก็ใหญ่ชิบหายโอ้โหกว่าจะออกมาได้งัดกันสามคนดูดูมันทำหน้าดูมันทำหน้างาน cat party ที่เดอะมอลล์บางกะปิมีพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะเอาน้องแมวเข้าได้ด้วยนี่มึงดูอีสองตัวนี้มองหน้ากันไปมองหน้ากันมาสรุปยุมหัวกันเออกูไปแล้วกูไม่ยุ่งแล้วและจะบอกว่าในงานเขาเอาน้องแมวสายพันธุ์ต่างๆมาโชว์ให้ดูด้วยนะนี่นี่ตัวนี้เมนคูนโอ้โหตัวใหญ่ชิบหายนี่แล้วตัวนี้สกอตติชโอ้โหหลับหลับอย่างเดียวนี่แล้วมึงมาดูกรงนี้รักสามเศร้าเราสามคนเฮ้ผัวพี่ซุกเมียน้อยไว้ใต้ที่นอนอ่ะพี่ดูดิ <laughs> แล้วก็มีแมวข้าวมันไก่ด้วยนะมึงกูชอบมากเลยมึงน้องนายเอ็นดูน้องแสบตา ในงานเขาก็จะมีน้องหมาน้องแมวเต็มไปหมดเลยนะไปดูกันได้ส่วนตรงนี้เป็น cat cafe จะมีน้องแมวขาสั้นเต็มไปหมดเลยนี่มึงดูแมว FC ไข่ขาวโอ้โหตัวใหญ่ชิบหายนี่มึงดูตัวใหญ่ก็พ่อมันนี่จริงๆแล้วพ่อไม่ได้พาน้องมาเที่ยวนะน้องต่างหากที่พาพ่อมาเที่ยวนี่เขามีกิจกรรมให้ทำด้วยนะนี่ตรงนี้เป็น Cat ID card ดูสิกูเจอใครนี่ข้าวเหนียวหนีพ่อมาถ่ายแบบเขามีเป็นสตูดิโอเลยนะจ๊ะโอ้โหมีชงมีชุดให้เลือกด้วยอีไข่ขาวมองกล้องหน่อยมองกล้องและนี่ก็คือลูกของอีไข่ขาวที่ได้ออกมา นี่อีไข่ขาวในทำบัตรประชาชนด้วยนะเฮ้ยน่ารักมากเลยอะพี่ๆพรุ่งนี้มีงานวันสุดท้ายแล้วนะเนี่ยก่อนกลับกูก็เจอแมว FC ไข่ขาวอีกแล้วตัวใหญ่ชิบหายโอ้แต่ละตัวนั่นแม่มึงจะกลับมาแล้วไปกลับบ้านเฮ้ยกลับบ้านก่อน